จวงยกมือลูบคลำแก้มมีกิริยากลัวจนหล่นหลาด
ผมไม่อยากจะซักพวกคุณด้วยกันหรอกครับนาย แต่ว่าผมควรจะเรียนให้นายทราบว่าผมเพิ่งมารับเวรได้ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะปืนกระบอกเนี่ยอาจจะถูกส่งเข้าไปก่อนหน้าผมมารับเวรก็ได้อะ นายโปรดลองดูเถอะครับผมอยู่กับนายมานานแล้ว นายรู้จักผมดีอะ เสือดำผมก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงของเขาเพิ่งจะเห็นตัวจริงก็ต่อเมื่อตำรวจนำมาฝากขังในตารางเนี่ยที่ผมซื้อข้าวผัดให้เขากินก็เนื่องจาก ทารุณเทร้ายต่อเขาจนเกินไปให้เขากินข้าวเปล่าๆผมนึกเวทนาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็เลยสละเงินส่วนตัวไปซื้อมาให้และพอผมส่งข้าวผัดให้เขา ก็แลเห็นเข้าพอดีไม่ใช่ว่าผมเคยเป็นสมัครพรรคพวกของเขาและคิดช่วยเหลือให้เสือดำแหกคุกและก่อวินาศกรรมในตารางนี้
ด้วยคำพูดอันเต็มไปด้วยเหตุผลทำให้หัวหน้าเรือนจำนิ่งอึ้งไปสักครู่มือขวาของเขากระเดาะปืนพกเล่น
ถ้าอย่างนั้นผู้คุมทั้งสี่คนคือรวมทั้งเองด้วยจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องนี้ ข้าไว้ใจใครไม่ได้แล้วนอกจากไอ้เอิบคนเดียวข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเอ็งซื้อข้าวผัดให้เสือดำเพราะมีความเมตตากรุณาของเอ็ง ก็ที่นักโทษคนอื่นๆทำไมเอ็งไม่เอื้อเฟื้อเขาอย่างนี้
จวงยกมือไหว้
แล้วแต่จะโปรดนะครับแต่ผมรู้เห็นเป็นใจคิดช่วยเหลือเสือดำถึงกับลักลอบส่งปืนพกให้นายโปรดสั่งโบยผมให้ตายเถอะครับผมจะไม่ร้องขอความกรุณาเลย
ดีแล้ว
ข้าจะสอบสวนเอาความจริงให้ได้ พวกมึงสี่คนจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ไปที่สำนักงาน
แล้วเขาก็หันมาทางลูกน้องคนสนิทของเขาซึ่งเป็นสายลับของเสือดำ
ใส่กุญแจห้องขังเสียเอิบ แกนั่งเฝ้าแทนไอ้จวงก่อนจนกว่าฉันจะส่งคนมาอยู่ยามแทนแก
เอิบแกล้งทำสีหน้าเคร่งขรึมดุดันปิดประตูห้องขังและลั่นกุญแจทันทีแกล้งพูดเปรยๆกับเสือดำ
อย่าพยายามหลบหนีเลยวะไอ้ดำ ตำรวจประจำป้อมและเจ้าหน้าที่ในตารางทุกคนเขาพร้อมที่จะยิงมึงเสมอ <laughs>
<laughs> ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ข้าก็ยังหวังที่จะได้รับอิสรภาพเสมอ ปากดีนักไอ้เอิบมึงโหดร้ายทารุณกับกูแค่ไหนกูฝากไว้ก่อน ประวิตรเดินเข้ามาชิดประตูมองดูหน้าขุนโจรและยิ้มเล็กน้อย ไอ้ดำ กันรู้ดีว่านักโทษในตารางเนี่ยมีลูกน้องเก่าๆของแกปะปนอยู่หลายคน เอาเถอะถ้าแกคิดว่าแกมีความสามารถพอก็เชิญคิดหาทางหลบหนีกันจะสั่งตำรวจและผู้คุมทุกคนให้เตรียมพร้อมรับมือแก แกหนีไปได้กันก็ต้องลาออกจากราชการเพราะฉะนั้นแกมีส่วนสำคัญที่จะให้ชีวิตราชการของกันได้ยืนยงต่อไปและสิ้นสุดลง กันอยากจะถามแกแล้วเกินว่าแกได้ปืนพกกระบอกนี้มาจากไหน แต่คิดว่าแกคงจะไม่ตอบ <laughs> คำตอบของกันก็คือไม่รู้และไม่ทราบมันอาจจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ได้ อย่ากบเกลื่อนไอ้น้องชายแกเพิ่งได้รับปืนกระบอกนี้ในวันนี้แกจะพยายามให้กันสงสัยคนโน้นคนนี้ เสือดำแกคงไม่ฉลาดยิ่งไปกว่ากันหรอกนะ แต่กันจะบอกว่าประเดี๋ยวฉันจะสั่งโบยไอ้จวงสักหนึ่งโหลแกก็คงไม่สบายใจเท่านั้น ขุนโจรยิ้มให้ผู้ยิ่งใหญ่ในตาราง นั่นมันเรื่องของแกนี่ว่าแกมีอำนาจแกจะทำยังไงก็ได้เพราะทุกคนในตารางเนี่ยอยู่ในอำนาจของแกนี่ พูดโพล่งขึ้น คารมคมคายนักนะประเดี๋ยวพ่อเข้าไปซ้อมเสียทีอีกรอบมึง <laughs> เอาสิเพื่อน ที่ของแกแล้วจะเอายังไงก็เอาคนที่เขาติดตรวนไม่มีทางต่อสู้มันก็เป็นเบี้ยล่างของแกยังวันยังค่ำยันละแต่อย่าลืมว่าถ้าพ่อหลุดออกไปได้พ่อจะฆ่ามึงเสียทั้งโคตรทีเดียว ประวิตรมองดูอย่างชื่นชมเขาตกหลุมพรางของเอิบแล้ว อย่าไปต่อล้อต่อเถียงอะไรเอิบแกจะต้องระมัดระวังการเคลื่อนไหวของเสือดำตลอดเวลา จะไปสอบสวนไอ้พวกผู้คุมเดี๋ยวนี้และแกจะไปไหนไม่ได้จนกว่าฉันจะส่งคนมาแทนแกเข้าใจไหม ครับเข้าใจดีแล้ว ประวิตรเดินไปจากหน้าห้องคุมขังทันทีเอิบกับขุนโจรจ้องมองดูหน้ากันถอนหายใจโล่งอกพร้อมๆกัน พอหัวหน้าเรือนจำเลี้ยวลับตาไปเอิบก็มองซ้ายแลขวาและพูดกับเสือดำเบาๆพี่ดำคืนนี้ตีหนึ่งผมจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนที่ขุนโจรจะพูดอะไรเอิบก็รีบเดินไปจากห้องขังนั่งลงบนเก้าอี้ห่างจากหน้าห้องขังประมาณ10 เมตรแล้วใช้เวลาว่างนึกหาช่องทางช่วยนายของเขาทุกวิถีทางที่จะช่วยได้ พอตกค่ำฝนท้ายฤดูก็ประพรมเหมือนกับจะสั่งฟ้าเมื่อสิ้นวสันต์และหลังจากเมื่อ 21 นาฬิกาล่วงแล้วบริเวณเรือนจำก็เงียบสงัด ประวิตรสั่งควบคุมเสือดำอย่างแข็งแรงให้ผู้คุมที่ไว้เนื้อเชื่อใจของเขาผลัดเปลี่ยนกันเป็นยามหน้าห้องคุมขังคนละ1 ชั่วโมงซึ่งเอิบเป็นผู้จัดยามนี้และตัวเขาเองจะเข้ายามเวลา 1 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา เสือดำนอนสูบบุหรี่พ่นควันอย่างสบายใจบุหรี่หนึ่งกระป๋องถูกเผามวนแล้วมวนเล่าสูบบุหรี่พลางนึกถึงความอารีของเจ้าของบุหรี่ร้อยตำรวจโทยงยุทธซึ่งมาสอบสวนเขาเมื่อตอนกลางวันซื้อบุหรี่ตราดาวมาให้ถึง3 กระป๋อง นอกจากนี้ยังพูดปลอบโยนเขาให้ก้มหน้ารับกรรมตามโทสานุกรรม เวลาผ่านพ้นไปทีละน้อยจนกระทั่ง1 นาฬิกาของวันใหม่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านมาทางหน้าห้อง ร่างอันสูงใหญ่ของเอิบผ่านแวบไปทางขุนโจรก็มีอากัปกิริยากระปรี้กระเป๋าขึ้นมาทันที ผู้คุมที่นั่งอยู่ห่างจากประตูหน้าห้องคุมขังเสือดำเพียงเล็กน้อยได้ส่งหน้าที่ให้เอิบสนทนากัน 2-3 คำ ต่อจากนั้นเขาก็กลับไปพักผ่อนและหมายความว่านับแต่วินาทีนี้ไปเอิบเป็นผู้รับผิดชอบขุนโจรผู้นี้เสือดำคลานเข้ามานั่งข้างลูกกรงในเวลาเดียวกันที่เอิบยกเก้าอี้มาชิดกับลูกกรง ข้าพร้อมแล้วเอิบว่ายังไงไอ้น้องชาย เอิบมองซ้ายแลขวาล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบใบเลื่อยตัดเหล็กขนาดกลางออกมายื่นเข้าไปในกรงโดยเร็ว พี่ดำผมจะดูต้นทางให้รีบเลื่อยกุญแจออกเถอะ ฝนกำลังตกอย่างนี้เป็นโอกาสของผมกับพี่ดำแล้ว ขุนโจรปีติยินดีอย่างยิ่ง เอ็งหมายความว่าเอ็งจะหนีคุกไปกับข้าอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วครับและพรรคพวกของพี่ดำอีก6 คนที่อยู่นอกขังตารางทางด้านโน้นผมส่งใบเลื่อยไปให้เขาแล้ว สั่งให้ทุกคนรอคอยพี่ดำกับผม เสือดำลุกขึ้นยืนเอื้อมมือทั้งสองไปนอกซี่ลูกกรงลงมือเลื่อยกุญแจเยลล็อกดอกใหญ่อย่างรวดเร็ว แต่พอเลื่อยไม่มีด้ามการทำลายประตูห้องขังจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากเอิบมองซ้ายมองขวามีกิริยากระสับกระส่ายตลอดเวลาส่วนเสือดำคงเยือกเย็นสุขุมตามเคยปากของเขาคาบบุหรี่ในตามองดูผลงานของตัวเอง ไอ้น้องชายข้าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าข้าจะพบเองในตารางนี้โชคของข้าแท้ๆข้าขอบใจเองมากที่เองยังจงรักภักดีต่อข้าเอิบยิ้มเล็กน้อย ผมนึกถึงพี่ดำเสมอไม่เคยลืมบุญคุณของพี่เลยครับเท่าที่เคยให้ความอุปการะผมเมื่อครั้งก่อนผมสงสารไอ้จวงเหลือเกินมันต้องถูกตีตรวนขนาดใหญ่และถูกโบย1 โลโดยไม่มีความผิดอะไร ขุนโจรพยักหน้าช้าๆนั่นนะสิแต่ว่าข้าจะหาโอกาสตอบแทนบุญคุณมันภายหลัง พูดจบเขาก็ถอนหายใจหนักๆบ้ามันเหนียวเหลือเกินเว้ยเอิบเพิ่งเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นน่ะฮะนี่เอ็งจะให้ข้าแหกคุกโดยมือเปล่าๆอย่างนั้นหรือว่าไอ้น้องชาย เอิบว่าผมเตรียมรีวอลเวอร์มา2 กระบอกครับอยู่ในกระเป๋าผม แล้วเอิบก็สะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่งปรากฏอยู่ข้างหน้า พี่ดำมีคนเดินมา ขุนโจรรีบทรุดตัวลงนั่งและเอนกายลงนอนส่วนเอิบนั่งไขว่ห้างล้วงกระเป๋าหยิบบุหรี่ออกมาจุดสูบตะพดอันใหญ่วางอยู่ข้างๆตัวผู้ที่เดินเข้ามาคือประวิตรหัวหน้าเรือนจำนี่เองเขาเป็นนายตารางที่สนใจในหน้าที่ราชการของเขามากมีความเข้มแข็งเด็ดขาดเคร่งครัดในระเบียบวินัย หัวหน้าเรือนจำเปิดไฟฟ้าเดินทาง2 ท่อนใช้กลาดมาที่เอิบเอิบลุกขึ้นยืนทันที นายเหรอครับ แกล้งร้องถามไปทั้งที่ใจเต้นระทึกเออข้าเอง ไอ้ดำหลับแล้วเหรอ เข้าใจว่าหลับแล้วครับ ประวิตรฉายไฟฉายเดินทางส่องเข้าไปในห้อง แลเห็นขุนโจรนอนหันหลังให้เขาเขายิ้มเล็กน้อยยกมือตบบ่าสมุนคนสนิทของเขา แกจะต้องกำชับยามที่มารับเวรแทนแก ให้มันต้องคอยระวังการเคลื่อนไหวของไอ้ดำถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้มันเป่านกหวีดทันที กันจะสั่งตำรวจประจำป้อมและตำรวจยามไว้แล้วให้ยิงนักโทษทุกๆคนที่หนีออกจากห้องคุมขัง ไว้ใจเถอะครับนาย ขาของไอ้ดำมันตีตัวออกเส้นเบอร์ และมันก็ไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยตัวมันให้รับอิสรภาพ <laughs> ประวิตรหัวเราะยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วเดินไปจากหน้าห้องคุมขังเพื่อตรวจความสงบเรียบร้อยรอบบริเวณด้านในเรือนจำเสือดำถอนหายใจเฮือกใหญ่ผุดลุกขึ้นมานั่ง ไอ้หมอนี่เคร่งครัดในหน้าที่ดีมากเลยแต่ว่ามันก็คือไอ้โง่แกมยิงนั่นเองเซ่อและยังอวดฉลาดอีก แล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนลงมือเลื่อยกุญแจห้องขังต่อไป ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เอิบหายใจไม่ทั่วท้องเลยเพราะเกรงว่าประวิตรจะย้อนกลับมาอีกและถ้าบังเอิญเขาส่องไฟฟ้าตรวจดูกุญแจห้องขังก็คงจะแลเห็นกุญแจดอกใหญ่ถูกเลื่อยขาดไปเกือบครึ่งแล้ว15 นาทีให้หลังท่ามกลางความเยือกเย็นของสายฝนซึ่งตกพรำอยู่ตลอดเวลากุญแจเยลล็อกดอกใหญ่ก็ขาดออกจากกันแล้วขุนโจรถอนหายใจออกมาดังๆเอิบตัดสินใจอย่างเฉียบพลันเขาเปิดประตูพาตัวเข้าไปในห้องคุมขังล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์9 มิลลิเมตรออกมาส่งให้เสือดำ1 กระบอก นั่งลงพี่ดำผมจะช่วยงัดตัวออกเอาปืนนี่ไว้พี่ดำกับผมอยู่ในความคับขันแล้วถ้าใครมาเห็นเราเข้าเราต้องยิงมันทันทีไม่ต้องวิตกครับผมยอมตายกับพี่ดำในคราวนี้ ขุนโจรปลื้มใจอย่างยิ่งเอื้อมมือรับรีวอลเวอร์มาถือไว้และทรุดตัวนั่ง เอิบล้วงกระเป๋ากางเกงอีกข้างหนึ่งหยิบซุปเปอร์คอลคู่มือออกมาวางข้างๆและลงมือเลื่อยโซ่ร้อยตรวนทันที เขามีกำลังร่างกายแข็งแรงใช้เวลาเลื่อยประมาณ5 นาทีเท่านั้นโซ่ก็ขาด คงเหลือแต่ห่วงวงแหวนสวมข้อเท้าเสือดำอยู่ทั้งสองข้าง เอาละครับพี่ดำวงแหวนสองข้างเอาไปแกะออกนอกตารางเถอะมันคงไม่หนักจนเกินไปไม่ใช่หรอครับ พูดจบก็ประคองเสือดำให้ลุกขึ้น แสงสว่างแห่งอิสรภาพมองแลเห็นแล้วเสือดำกอดเอิบแน่น ไอ้น้องชายเอ็งมีบุญคุณต่อข้ามากข้าจะไม่ลืมความดีของเอ็งในครั้งนี้เลยไปร่วมเป็นร่วมตายกับข้าแต่ในระหว่างที่ยังอยู่ในเขตตารางนี้เอ็งต้องเป็นผู้นำข้าเพราะข้ามันเปรียบเหมือนคนตาบอด เอิบถอนหายใจหนักๆมือขวากระชับปืนแน่นเขาพาขุนโจรค่อยๆเดินออกมาจากห้องขังด้วยความระมัดระวัง แต่พอพ้นห้องขังเจ้าหน้าที่ผู้คุมคนหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ตรวจตรานักโทษตลอดเรือนจำนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นในระยะใกล้ชิดเขาโผล่มุมห้องออกมานุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อเชิ้ตมือถือตะพดอันใหญ่ผู้คุมซึ่งเป็นชายกลางคนหยุดชะงักยืนตะลึงแต่ก่อนที่เขาจะร้องเอะอะขึ้นปากกระบอกปืนพกทั้งสองก็จ้องไปยังชายผู้นั้นอย่าส่งเสียงเป็นอันขาด เสือดำพูดเสียงกล้าว ถ้าขืนเอะอะพ่อยิงเป็นศพไปเลยเสือดำไม่เคยไว้ชีวิตคนที่ขัดคำสั่งมัน ผู้คุมอกสั่นขวัญแขวนเขารู้ทันทีว่าเอิบเป็นไส้ศึกของเสือดำและกำลังจะพาขุนโจรแหกคุกหนีไปโดยถือโอกาสที่ฝนกำลังตกพรำเอิบกล่าวถามเสือดำเบาๆเก็บไอ้เปรตเนี่ยไว้ที่ห้องพี่นะครับ เออดีแล้วอย่าให้มันส่งเสียงได้ เอิบถือปืนพกรี่เข้ามาหาผู้คุมเคราะห์ร้ายเขาแสยะยิ้มและลั่นหมัดขวาเต็มเหนียวกระแทกคางชายกลางคนดังกลอบ ผู้คุมเก่าแก่ของเรือนจำสุพรรณบุรีเซไปติดผนังห้อง เอิบปลาดเข้ามาก้มตัวแบกขึ้นบ่าแล้วพาไปที่ห้องคุมขังเสือดำเปิดประตูเข้าไปในห้องทิ้งร่างที่สิ้นสติสมประดีลงบนพื้นดังโครม เขาผลุนผันออกมาจากห้องโดยเร็วเดินนำหน้าพาขุนโจรมุ่งตรงไปยังที่คุมขังสมุนโจรทั้ง6คนซึ่งถูกคุมขังรวมอยู่ในห้องเดียวกัน ลัดเลี้ยวไปตามทางอันมืดมิดปราศจากแสงไฟสักครู่หนึ่งก็มาถึงหน้าห้องคุมขังเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่งเดินผ่านมาทางหน้าห้อง เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมนั่นเองเขานั่งอยู่ในมุมมืดแห่งหนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าง่วงนอนก็ลุกขึ้นเดินไปมาเพื่อให้หายง่วง เอิบไอ้หมอนั่นใครวะ ผู้คุมครับมันชื่อรอดเป็นเพื่อนรักกับผมเสียด้วย ดีแล้วข้าจะย่องไปตีกับบานมันด้วยปืนพกเพื่อนของเองมันต้องตีหนักๆหน่อยพูดจบเขาก็เสี่ยงภัยเดินจรดปลายเท้าย่องไปหาผู้คุมที่ชื่อรอดและเป็นชายร่างสูงใหญ่ เอิบใจเต้นระทึกเกรงว่ารอดจะเห็นเสือดำเข้ากอดและส่งเสียงเอะอะขึ้นแต่เสือดำไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเขาเดินแฝงความมืดใกล้ตัวรอดเข้าทุกทีพอรอดล้วงกระเป๋าหยิบบุหรี่และไม้ขีดไฟจุดสูบเสือดำก็ปราดเข้ามายืนอยู่ข้างหลังมือขวากำปืนพกไว้ในท่าเตรียมพร้อมเฮ้ไอ้รอด เสือดำแกล้งร้องเรียกเบาๆ ผู้คุมหันขวับมาทางเขาทันทีทันใดนั้นด้ามปืนพกรีวอลเวอร์ก็ประเคนลงกลางกระบาลรอดอย่างถนัดใจเสียงดังโป๊กผู้คุมยืนโงนเงียนและล้มหวบลงบนพื้น เอิบวิ่งเข้ามาหาเสือดำในเวลาเดียวกันนี้เองประตูห้องขังสมุนโจรทั้งหกก็ถูกเปิดออก ผู้ที่อยู่ในห้องขังได้ช่วยกันเลื่อยกุญแจขาดออกนานแล้วและสมุนโจรเหล่านี้ได้รับความกรุณาไม่ต้องตีตรวจ เสือดำตื่นเต้นอย่างไรชอบกลเมื่อเห็นบริวารของเขาพากันเดินออกมาจากห้องคุมขังแต่เอิบหายใจไม่ทั่วท้องเลย สมุนโจรของเสือดำพากันมองดูเอิบอย่างตื่นเพราะไม่เคยรู้จักกันแต่เสือดำก็ไม่มีเวลาพอที่จะแนะนำให้รู้จักกันในเวลานี้เขาโบกมือกับบริวารของเขา เงียบไม่ต้องพูดอะไร แล้วเขาก็หันมาทางเอิบ เราจะไปยังไงกันต่อไอ้น้องชาย ตามผมไปครับผมจะพาไปทางด้านหลังเรือนจำและจะต้องซุ่มซ่อนอยู่ทางโรงครัวก่อนเพื่อให้คิดดูให้ดีว่าเราจะผ่านพ้นกำแพงเรือนจำไปได้โดยวิธีใด ทันใดนั้นเองเสียงนกหวีดก็เป่าขึ้นเป็นสัญญาณเกิดเหตุสำคัญ ผู้คุมคนแรกที่โดนหมัดเด็ดของเอิบสิ้นสติไปนั้นฟื้นขึ้นแล้วเขาโงเงลุกขึ้นล้วงกระเป๋าหยิบนกหวีดออกมาเป่าทันที เสียงนกหวีดดังลั่นอาณาเขตของเรือนจำและหลังจากนั้นก็มีเสียงจอกแจกจอแจเสียงกูตะโกนเรียกชื่อกันดังแซดไปหมดผู้คุมหลายคนถือตะเกียงรั้ววิ่งพลาดแผ่นเหล็กถูกเคาะกังวานดังขึ้นแล้วมันคือสัญญาณบอกให้ทราบว่านักโทษกำลังก่อการร้ายหรือแหกคุกตำรวจประจำป้อมปืนสี่มุมของรั้วเรือนจำต่างถือปืนเล็กยาวเตรียมพร้อมบางก็เปิดไฟฟ้าเดินทางฉายกลาด เอิบเสียขวัญกำลังใจเสียแล้วความหวังที่จะพาขุนโจรกับพรรคพวกหลบหนีออกไปจากเรือนจำแทบไม่มีเหลืออยู่อีกเลยเขาพาเสือดำและสมุนโจรวิ่งฝ่าความมืดอ้อมไปทางด้านหลังเรือนคุมขังนักโทษชาย ประวิตรหัวหน้าเรือนจำวิ่งลงมาจากบ้านของเขามือขวาถือปืนบราวนิ่งหนึ่งกระบอกมือซ้ายถือไฟฟ้าเดินทางขนาด3ท่อนเขาร้องตะโกนบอกตำรวจประจำป้อมให้คอยเตรียมยิง ผู้คุมคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามารายงานให้เขาทราบว่าเสือดำกับพรรคพวกหลบหนีจากคุมขังได้แล้วโดยมีเอิบเป็นไส้ศึกประวิตรนึกไม่ถึงคนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจที่สุดกลายเป็นพรรคพวกของเสือดำไปแล้ว ตำรวจบนป้อมระวังให้ดี ประวิตรตะโกนลั่นเขายืนอยู่ท่ามกลางเม็ดฝนไอ้ดำกับพวกหนีจากห้องขังได้แล้วถ้าเข้าไปทางรั้วก็ยิงเลย นักโทษชายหญิงต่างตกใจตื่นโจทย์ขานกันเซ็งแซ่บางคนก็คิดว่าเพลิงไหม้ร้องตะโกนถามเพื่อนลั่นไปหมด มันเป็นเวลา 1:25 น.หัวหน้าเรือนจำพาผู้คุมคนหนึ่งวิ่งมาทางโรงครัวซึ่งเขาเข้าใจว่าเสือดำกับพรรคพวกคงจะพยายามแหกคุกหนีออกทางด้านนี้เพราะมีอาณาเขตติดต่อกับละเมาะถ้าเล็ดลอดออกไปได้ก็ยากแก่การติดตาม ขณะนี้เสือดำกับเอิบและสมุนจนทั้ง6คนต่างนั่งซุ่มซ่อนตัวอยู่ข้างกองไม้ผุๆประวิตรกับผู้คุมวิ่งตรงเข้ามาโดยบังเอิญหัวหน้าเรือนจำเปิดไฟฟ้าเดินทางฉายกลาดพอแสงไฟจับร่างพวกโจรประวิตรก็ยกปืนบราวนิ่งขึ้นแต่ช้าเกินไปเสียแล้วรีวอลเวอร์ในมือขุนโจรก็แผดเสียงขึ้นก่อนพร้อมกับประกายไฟแวบมองแลเห็นถนัด หัวหน้าเรือนจำสะดุ้งเฮือกร้องสุดเสียงปล่อยบราวนิ่งหลุดจากมือล้มลงสิ้นใจตายบนพื้นดินซึ่งชุ่มโชกไปด้วยหยาดน้ำฝน ผู้คุมติดตามเข้ามาหมุนตัวกลับวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตเสือดำยิ้มออกมาได้เขาลุกขึ้นวิ่งไปยังร่างของนายประวิตรทรุดตัวลงนั่งข้างๆยึดปืนพกและพวงกุญแจไว้ ซึ่งกุญแจในพวงนี้สามารถที่จะปล่อยนักโทษให้เป็นอิสระได้ จอมโจรลุกขึ้นวิ่งกลับมาหาพรรคพวกของเขาส่งพวงกุญแจให้เอิบ เอิบเว้ยเอ็งนี่ไปไขกุญแจห้องขังทุกห้องและแกล้งร้องตะโกนบอกให้พวกนักโทษมันเข้าใจว่าพวกเราทลายคุกสำเร็จแล้วข้าต้องการให้มันเกิดความสับสนโอลหม่านทั่วตารางจะได้ลำบากแก่การปราบปรามจับกุมเรา ข้ากับพวกเราจะแอบซ่อนอยู่ที่นี่ละระวังตัวให้ดีไอ้น้องชาย เอิบรับคำสั่งขุนโจรวิ่งฝ่าความมืดตรงไปที่คุมขังของพวกนักโทษ ไฟฟ้าเดินทางของผู้คุมคนหนึ่งฉายกลาดต้องหลังของเอิบทันใดนั้นตำรวจบนป้อมก็ยิงเอิบทันที เสียงกระสุนปืนเล็กยาวดังลั่นแต่กระสุนพลาดที่หมายไปอย่างหวุดหวิด ต่อจากนั้นสักครู่หนึ่งเสียงชายโยโห่ร้องก็ดังรั่นเรือนจำบรรดานักโทษแทบทุกคนเฮโลกันออกมาจากที่คุมขังด้วยความหวังที่จะได้รับความอิสรภาพ พวกผู้คุมไม่สามารถจะต้านทานได้เพราะไม่มีปืนต่างก็พากันล่าถอยและตะโกนบอกตำรวจบนป้อมยิงสกัดกั้นไว้ ภายในเรือนจำเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านบรรดานักโทษเป็นส่วนมากหมายมั่นปั้นมือที่จะแหกคุกเพื่อช่วยตัวเองให้ได้รับอิสรภาพเสียงโห่ร้องกู่ตะโกนเรียกกันอื้ออึงไปหมด เรือนเก็บพัสดุถูกนักโทษช่วยกันพังประตูเฮโลเข้าไป พวกนักโทษต่างคว้าจอบเสียมมีดไม้เป็นอาวุธมือคนละสิ่งแล้วยกขบวนกันมาทางรั้วเรือนจำทางตะวันตกเพื่อช่วยกันพังรั้วออกไป ทันใดนั้นตำรวจประจำป้อมกระดมยิงทันที กระสุนปืนฝ่ายเจ้าพนักงานถูกนักโทษผู้ก่อการจราจรเสียชีวิตไป2 คนทำให้พวกนักโทษล่าถอยเข้ามายึดที่มั่นข้างห้องคุมขัง เสียงใครคนหนึ่งตะโกนขึ้นดังๆเอาไว้พวกเราช่วยกันเอาก้อนหินขว้างตำรวจบนป้อมไว้มันจะได้หนีลงจากป้อม ครั้นแล้วก้อนดินก้อนหินก็ถูกขว้างไปที่ป้อมตำรวจในเวลาเดียวกันนี้เองกองตำรวจภูธรและหน่วยกองปราบพิเศษประมาณ50 คนก็ยกกำลังมาถึงผู้คุมคนหนึ่งก็กระหืดกระหอบไปขอกำลังเจ้าพนักงาน ร้อยตำรวจโทอุทัยรองผู้บังคับกองได้ร่วมมือกับร้อยตำรวจโทยงยุทธอัศวินแห่งสันติบาลอย่างใกล้ชิดนายตำรวจทั้งสองสั่งให้ตำรวจล้อมเรือนจำไว้และพยายามจับเป็นแต่หากว่าพวกนักโทษออกมาพ้นเขตเรือนจำ ตำรวจ10 คนถูกส่งเข้าไปในเรือนจำทันที ขณะนี้เสือดำกับเอิบและบริวารของเขาชุมนุมกันในมุมมืดแห่งหนึ่ง ขุนโจรตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสั่งสมุนโจรให้ช่วยกันทลายรั้วเรือนจำเพื่อหลบหนีไป เสือดำบุกพังรั้วไว้พวกเรา เขาวิ่งนำหน้าพาบริวารตรงมาที่ริมรั้วเอิบกับลูกน้องเสือดำอีก3 คนช่วยกันแบกเสาต้นหนึ่งกระทุ้งรั้วสังกะสีตำรวจบนป้อมยิงลงมา1 นัดเสือดำกระโจนข้ามกองไม้วิ่งมาที่ป้อมแอบกำบังข้างกองอิฐแล้วยกรีวอลเวอร์ขึ้นยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ประกายแวบขึ้นพร้อมกับเสียงระเบิดกระสุน9 มิลลิเมตรทะลุหน้าอกตำรวจยามทำให้เขาซวนเซล้มลงปล่อยปืนเล็กยาวหลุดจากมือเอิบกับพวกโจรคงช่วยกันทำลายรั้วอย่างรวดเร็วโดยอาศัยไม้เสาต้นนั้นเป็นเครื่องมือ สังกะสีหลุดออกไป 2-3 แผ่นครั้นแล้วขุนโจรก็พาเอิบและบริวารของเขาหลบหนีออกไป นักโทษประมาณ20 คนถือโอกาสติดตามไปด้วยแต่แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับตำรวจซึ่งล้อมอยู่อย่างหนาแน่น ร้อยตำรวจโทยงยุทธร้องตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง กลับเข้าไปและทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้ถ้าขัดขืนยิงตายนะ เหล่านักโทษและเสือดำกับพรรคพวกของเขาวิ่งตะลุมบอนเจ้าหน้าที่ทันที ร้อยตำรวจโทอุทัยยกทอมสันขึ้นประทับยิงกลาดออกไปหนึ่งชุด กระสุนนัดหนึ่งถูกหน้าผากเอิบทะลุออกทางท้ายทอยตายขาดที่ อัศวินแห่งกองปราบควงปืนพกพาตำรวจในบังคับบัญชาของเขาวิ่งเข้าประจันบานกับพวกนักโทษมีความมุ่งหมายที่จะจับเป็นมากกว่ายิงทิ้ง พวกตำรวจเห็นยงยุทธวิ่งไปข้างหน้าก็ไม่อาจจะใช้ปืนยิงนักโทษเพราะเกรงว่ากระสุนปืนจะถูกผู้บังคับบัญชาของตนเข้า แล้วคณะนักโทษแหกคุกซึ่งมีเสือดำกับพรรคพวกเป็นผู้นำก็ตะลุมบอนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีมันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดท่ามกลางเม็ดฝนซึ่งตกพรำอยู่ตลอดเวลา ตำรวจคนหนึ่งถลันเข้าประชิดตัวขุนโจรเพื่อจะจับกุมเขาทั้งที่ไม่ทราบว่าเสือดำเป็นใครหมัดขวาของเสือดำก็พุ่งออกมาจากช่วงแขนเต็มเหนียวถูกปลายคางพอดี เจ้าหน้าที่ร่างสูงโปร่งเซเซ็ตไปหลายก้าวล้มหวบลงบนพื้น ขุนโจรยกมือซ้ายถือปืนรีวอลเวอร์คู่มือยิงกระหน่ำเข้าไปในกลุ่มตำรวจ2 นัด แต่แล้วเขาก็หมดกระสุนจึงเหวี่ยงปืนทิ้งใช้มือและเท้าประจันบานกับเจ้าหน้าที่ต่อไป ชุลมุนกันแทบไม่รู้ใครเป็นใครต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บล้มลุกคลุกคลานไปตามกันเจ้าหน้าที่ใช้พานท้ายตีกระหน่ำทำให้พวกนักโทษต้องล่าถอยเพราะจำนวนน้อยกว่ากำลังหนุนของตำรวจถูกส่งมาอีก ร้อยตำรวจโทอุทัยกับพลตำรวจในบังคับบัญชาของเขาเข้าสกัดกั้นนักโทษและพรรคพวกของเสือดำซึ่งกำลังล่าถอยออกไปทางซ้ายด้านริมรั้วเรือนจำในที่สุดบรรดานักโทษที่ล่วงล้ำออกมาข้างนอกก็ถอยร่นกลับเข้าไปในเรือนจำตามเดิมคงเหลือแต่ขุนโจรกับบริวารของเขาซึ่งยืนหยัดกัดฟันประจันบานกับพวกตำรวจอย่างไม่คิดชีวิต ขุนโจรพยายามจะตีฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้แต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้อย่างหนาแน่น นายสิบตำรวจในเครื่องแบบร่างสูงใหญ่คนหนึ่งใช้พานท้ายปืนเล็กยาวคู่มือของเขากระหน่ำสมุนโจรคนหนึ่งลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้นแล้วบุกทะลวงเข้ามาอย่างกล้าหาญจากแสงฟ้าซึ่งแรบแปรปราบอยู่ตลอดเวลา เขาแลเห็นร้อยตำรวจโทยงยุทธกับเสือดำกำลังพันตูกันด้วยหมัดรุ่นรุ่นสิบตำรวจประจำกองตำรวจภูธรปราดเข้ามาทางซ้ายของขุนโจร ประเคนพานท้ายปืนฟาดลงกลางศีรษะเสือดำเต็มเหนียว ยังผลให้เสือร้ายล้มลงสิ้นสติสมประดี ทันใดนั้นสมุนโจรซึ่งมีเหลืออยู่อีก4 คนก็แตกพ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวไว้ได้คนหนึ่งนอกนั้นถูกต้อนเข้าไปในเรือนจำร้อยตำรวจโทอุทัยสั่งตำรวจหมู่หนึ่งติดตามเข้าไปทันทีเพื่อช่วยผู้คุมต้อนนักโทษเข้าคุมขังตามเดิม ความโกลาหลอลหม่านสิ้นสุดลงแล้ว ไฟฟ้าเดินทางของตำรวจดวงหนึ่งฉายมาที่ร่างเสือดำซึ่งนอนตะแคงขวาอยู่บนพื้นดิน ร้อยตำรวจโทยงยุทธเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียอย่างที่สุดหายใจถี่เร็วปากของเขาแตกเป็นแผลเขาเดินมาหยุดยืนดูขุนโจรแล้วเขาก็ลืมตาโพลง ไอ้ดำ